สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอที่เคยทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้พาไปดูยูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 นัดที่ 2 OKJdum สนับสนุนโดย Line แอดบอลรอง สนใจร่วมสนุก แอดไลน์ไปได้เลยที่แอดบอลรอง เอาล่ะ เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจ๊ดำด้วยนะ แฟนเพจเจ๊ดำแล้วก็ YouTube OKJdum วิเคราะห์บอลล้วนๆ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะ วันนี้ไปดูกันที่คู่เวลา 5 ทุ่มตรงนะ ทีมดังจากฟินแลนด์อย่าง เอชเจเค เฮลซิงกิ จะเปิดบ้านพบกับเนฟชีบากูจากอาเซอร์ไบจานนั่นเองนะ เฮลซิงกิชนะ 2 เสมอ 3 จากคณะหลังสุดนะพวกแก ส่วนเนฟชีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 คู่นี้นัดแรกที่บ้านของเนฟชีบากูเสมอกันมา 2-2 วันนี้มาเล่นที่ฟินแลนด์นะจ๊ะ ดูตัวผู้เล่นนะของ เอชเจเค เฮลซิงกิ มีวาทารีโมเรนคุมเกมรับตรงกลางเป็นบราซิเลียนอย่างแชร์ซิลวาและซูน่ารูเป้ริสกี้นะจ๊ะ ส่วนเนฟชีบากูเนี่ยเกมรับเป็นโวชิสลาฟสตานโควิชตรงกลางใช้มามาดูเคนและตัวรุกเป็นซาบีบูกรีเน่นะ คู่นี้เฮลซิงกิเล่นในบ้านบังคับชนะ 1 ประตู แฟนๆโอเค 50% อยากโอเค 100% ต้อง 2 ประตู ซึ่งจะนำดูแล้วพวกเขามุ่งมั่นในยูโรปาลีกพอสมควรนะ และวันนี้เล่นในบ้านด้วย 1 ประตูน่าจะมีนะลุ้นสกอร์ขาดเพื่อโอเคกันแบบ 100% กันแล้วกันเนาะ มองไปที่เจ้าถิ่นนะ เอชเจเค เฮลซิงกิ
Okay.
โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยวันนี้แฮปปี้มีความสุขกับทีมที่รักทีมที่เชียร์กันแล้วกันนะ โอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีฮะ